สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการที่จะเปิดโลกทัศน์ทุกท่านให้รู้จักกับท่านอาจารย์มากยิ่งขึ้น รวมถึงศาสตร์วิชาฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์ด้วยนะคะ ทั้งยังเป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆ กิจกรรมต่างๆ ในกลุ่มฮวงจุ้ยลูกศิษย์อาจารย์หม่าด้วยค่ะ
อืมอ่ะเรื่องข่าวสารประชาสัมพันธ์นะ
อย่างแรกเลยเพจปลอม
ก็ เออ
เฟซปลอม โปรดระวังนะคะ ระบาดมาถึงเฟซฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าแล้วนะคะ
คือจริงๆมันมีทุกวงการนะ
ใช่
แล้วก็
ก็คือแม้แต่แม้แต่ อาจารย์ไพศาล
อืม
วัดครูบาอินทร์อะไรเงี้ยโดนหมดนะคะ
อืมคือเนี่ยนะ
อ่า
นี่ให้ดูอย่างนี้นะครับ ใช้รูปอาจารย์นะ
ก็คุณตาโตก็ลงแจ้งมาหลายวันแล้วนะ แล้วรูปอัปเดตบ้างนะ ดูดูช่อ
อืม
ดูช่อดอกไม้นะ ช่อดอกไม้ของคุณหมอนี่เพิ่งจะใช่
เขาก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละ มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละนะ
แต่ใช้แต่ใช้รูปโปรไฟล์เดียวกันเป๊ะเลยนะคะแต่รูปบางรูปเขาไม่มี
อ่า เพราะฉะนั้น อืม นี่แหละ มันก็ก็เป็นการเตือนภัยนะ
คือ อ่ะ
วิธีการเนี่ยป๋าป๋าป๋าเคยดู
สติก่อนเลย อืม
นะแล้วไม่ป๋าเคยโดนด้วย
ยังไงปาปาเคยโดนนี่หมายถึงนักครินทร์สีคุ้ม
ไม่ใช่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 ป๋าเคยโดนเพจปลอมนี่แหละ
โดนทัก
ไม่โดนทัก มันเขาเขาลงขายของ
อ๋อ
อืม ส่วนใหญ่มันก็มักจะมีเรื่องการขายของเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเหมือนพระพุทธเจ้าบอกนะอย่าโลภถ้าไม่โลภก็ไม่หลงกล
ใช่ อืม
ถ้าเมื่อไหร่โลภอันนั้นก็โลภมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็น
จ้ะ
limited edition
อ๋อ หมายความว่าสินค้าที่ลง
สินค้าลงเลย แล้วเราก็เลย
หนังสือพระแบบ Limited Edition
หนังสือพระก็เรื่องหนึ่งสุรา แม่โขงเป็นแพ็กเกจแบบอ่า
อ๋อ Limited Edition
เออ limited edition
ราคาดีงามมาก
ราคาดีงามมากเออก็โดนโกงไปแล้วนะเพราะฉะนั้นหรือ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 หนัง
เฮ้ยเหมือนเหมือน เหมือนกัน เหมือนกัน
เหมือนหนังสือพระอ่ะเมื่อกี้ที่ที่ก็บอกหนังสือพระอย่างเงี้ย
ฮะ อ่ะ ฮะ
เกจิอาจารย์อย่างเงี้ยนะเขาก็มีเจ้าของเพจเขาก็ทำแล้วมันก็มีเพจปลอมเยอะมากนะไม่ใช่ไม่ใช่อันเดียวนะ
อืม เออ
เป็นสิบสิบอัน
โอ้โห
แล้วป๋าก็เคยไปคุยกับแอดมินเขาบอกทำไมพี่ไม่จัดการเขาบอกจัด
คือเขาก็เหนื่อยใจมากเหมือนกัน
จัดการไม่ไหวเพราะฉะนั้นให้เรารู้ตัวว่าหนึ่งคือถ้ามันถูกผิดปกติ
เออ อืม
อ่ะแสดงว่าอย่างเนี้ยอ่าว่าอย่าอย่าพึ่งทีนี้ป๋าก็ถามเขาอ่ะแล้วเวลาจะดูเนี่ยดูยังไงว่าไหนเพจจริงเพจปลอม
ให้สงสัยไว้ อืม
ให้ดูจำนวนผู้ติดตาม
อ่า
อ่าสมมุติถ้าของปลอมมันเพิ่งสร้างมาใหม่เนี่ยมันจะมีผู้ติดตามแค่หลักร้อย
อืม
อ่าแต่ถ้าเป็นเพจจริงเขาเนี่ยต้องมีผู้ติดตามอย่างอย่างฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าเนี่ยผู้ติดตามประมาณหนึ่งแสน
อืม อืม
ต้องต้องมีมีหลักแสนขึ้นแสนสามอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ อืม เพราะอย่าลืมว่าเป็นเพจที่หลายปีแล้วนะคะ
อ่ะ เออ
แล้วส่วนใหญ่บางทีเนี่ยไม่ไม่ได้ใช้เป็นเพจนะ ใช้เป็นเอ
อืม
เอฟ บี ก็คือเป็น
เออ
Facebook นะคะ
เออ
คือถ้าเป็นเพจเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเพิ่มเพื่อน
อืม
อ่า แต่ถ้าเป็น Facebook เนี่ยต้องเพิ่มเพื่อน
อืม
นะ ต้องเพิ่มเพื่อนส่วนใหญ่เนี่ยจะถูกทักมาเพิ่มเพื่อนหรือว่าทักมาทาง Messenger
เออ
อ่า แล้วก็ข้อสำคัญที่สุดให้สังเกตเลยแต่ว่านี่นี่ดีนะ เขาเขียนว่าด้วยวันเกิดท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์อยากแจกเงินแต่ต้องสมัครสมาชิก
อืม
ดีว่าลูกศิษย์เราเนี่ย คือลูกศิษย์เราเราไม่ค่อยห่วงเพราะว่าลูกศิษย์เราเนี่ยรู้กันอยู่ว่าส่วนใหญ่แล้ว คือคือไม่มีอ่ะที่ท่านอาจารย์จะต้องให้จ่ายเงินก่อนแล้วถึงจะได้กลับคืนไปเลยนะ
อืม อืมอืม
รู้มาตลอดว่าสายแจกของท่านอาจารย์คือแจกจริง
แจกก่อนแล้วก็นะ
อ่าแจกจริงแล้วลงทะเบียนที่ว่าเนี่ยเรามีแต่ลงทะเบียนที่ใช้บัตรประชาชนใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ไม่เคยเก็บตังค์
เราไม่เคยที่จะต้องสมัครสมาชิกเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นลูกศิษย์ท่านอาจารย์เราไม่ห่วงเราห่วงคนที่ไม่ใช่ลูกศิษย์ท่านอาจารย์
เออ เพราะฉะนั้น
เพราะอะไรเพราะเขาบอกว่าถ้าคุณโอนมาสมัครสมาชิกเจ็ดร้อย
อืม
คุณจะได้โอนกลับคืนไปหมื่นหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยเพื่อเออ
หมื่นหนึ่ง ไอเนี้ยแค่ฟังแค่ฟังแค่ฟังนี่ก็มันก็โง่แล้วนะ
โอ๊ย ใช่
คือมีความรู้สึกว่าถ้ามึงเชื่อนี่มึงแบบ
ใช่
เออ
แล้วถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ยิ่งเขียนว่าวันเกิดท่านอาจารย์นี่นะโอ้โหถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้ลูกศิษย์ท่านอาจารย์เนี่ยต้องรู้กันนะคะ
อืม อืม นะเพราะฉะนั้นก็เอาฝากฝากเตือนไว้คือ
เออ อ่ะเพราะฉะนั้นแต่ คือจริงๆแล้วนะท่านอาจารย์ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะท่านอาจารย์ก็
ก็แจ้งความไปแล้วนะครับแจ้งความดำเนินคดีไปแล้ว
ใช่แล้วก็จริงๆแล้วลูกศิษย์ลูกหาท่านอาจารย์ที่ที่เป็น เอ่อที่ที่เป็นตำรวจอยู่เนี่ยนะ
อืม
ก็ถามท่านอาจารย์เหมือนกันว่าท่านอาจารย์จะจัดการเลยไหมอ่าแต่ว่าท่านอาจารย์ก็
อ่าอ่า
คือไม่อยากจะสร้างกรรมเวร
คือคือ อ่าคือเราแค่ไปแจ้งบันทึกไว้ว่าว่าเป็นแบบนี้นะเพราะป้องกันการเสียหาย
อ่า ว่าเขาอ้างแอบอ้างชื่อไปหาผลประโยชน์นะคะเพราะเราไม่อยากจะได้คือเราเราไม่อยากจะเจอเหตุที่ว่า
เออ ใช่ เออ
เอ้ยเดี๋ยวมีคนบอกว่าอาจารย์มาหลอกลวงอย่างเงี้ยนะสำหรับคนที่ไม่รู้ไกลๆมากเงี้ยเราก็เป็นห่วงเหมือนกันแต่ว่ามีเพื่อนบอกเพื่อนนะคะแล้วก็หวังว่าเพื่อนคนไหนที่รู้ว่าคุณเป็นลูกศิษย์แล้วเจอเพจแบบนี้นะเขาจะถามคุณก่อนเออว่าจริงไหมนะคะแล้วก็
เออ ใช่ อ่า อืม นะ
โทษของการโทษของการเป็นมิจฉาชีพนะป่า มันคือโทษอะไรรู้ป่ะครูบาอินทร์บอกว่าเป็นโทษ
อืม อืม
ข้อ อทินนาทานาใช่ไหมคะลักทรัพย์ผู้อื่น
อืม เบียดเบียนผู้อื่นด้วยเรื่องทรัพย์สินเนี่ย
อืม ลักทรัพย์เบียดเบียนผู้อื่น
ก็ทำมาหากินไม่ขึ้น
ใช่หนึ่งทำมาหากินไม่ขึ้นอ่าถูกต้อง
ยากจน มีหนี้มีสิน
ใช่แล้วก็ถูกหลอกลวงนะ
เออ
แล้วก็อ่ะชาตินี้อาจจะไม่ถูกหลอกลวงแต่ชาติหน้าถูกหลอกลวงแน่นอนนะคะ
นะ
แล้วถูกหลอกลวงเนี่ยนะบางคนเนี่ยนะถูกหลอกลวงจนหมดเนื้อหมดตัวเลยนะ
เออนะ
เคยมีเรื่องเล่าที่อาจารย์ไพศาลเขาเคยเขียนนะ ประมาณว่า ชาตินี้ทำอะไรก็ไม่ขึ้นแล้วก็มีมีคนคือคือมีผู้หญิงมาละกี่คนน่ะก็ถูกหลอกตลอดปรากฏว่า
อืม อืม
ก่อนหน้านู้นน่ะ
อืม
ก็เคยไปหลอกเขา
อืม
แล้วคนที่เขาถูกหลอกเนี่ยเขาก็อาฆาตเขาก็บอกว่าคือเขาเนี่ยเขาก็รักด้วยจริงใช่ไหมแล้วเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมาหลอกเขาแบบนี้ได้ยังไงแล้วก็ทำลายชีวิตเขาอย่างนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม อืม
จะกี่ภพกี่ชาติเนี่ย เจอกันเราก็จะหลอกจนหมดเนื้อหมดตัวเหมือนกัน
อืม
เออแล้วก็ตามมากันแบบนี้แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะคือ
อืม
พอเจอมิจฉาชีพเนี่ยนะโอ้โหเราก็เนอะ
เอาละแต่ว่าก็
อืม
คือคนคน คนเหมือนโจรกับเราเราเราเฝ้าบ้าน
เขาเรียกว่าอ่ะ
อ่า
จะป้องกันโจรเนี่ยนะใช่ถูกต้อง
คน เฝ้ายังไง <laughs> ไม่มีทาง เพราะว่า มันเขาหาช่องทางที่ที่จะจะโกงเราได้ตลอดนั่นแหละเพียงแต่ว่าหนึ่งคือเราก็ต้องมีสติอย่าโลภเนี่ยสำคัญที่สุดเลย
อืม อืม
คืออะไรที่มันผิดปกตินะอะไรที่มันผิดปกติวิสัยง่ายเกินไปดีเกินไปมากเกินไป
ง่ายเกินไป อืม อืมอืม
ให้ question mark ไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบนะครับ
และไม่ว่าอะไรก็ตามต้องโอนเงินไปก่อนเนี่ย
อ่า อืม
คิดไว้เลย
เออ
นะคะคิดไว้เลยว่ามันมันไม่มีทางละนะคะ
ไม่ไม่ไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้ก็
ไม่ว่าจะเป็นการรับรางวัลอ่ะคุณตาโตไงโดนเลยนะโดนเลยนะ
อืม เออเนี่ยได้โอพัดลมพัดลม
คุณ คุณอ่ะคุณคุณใช้บริการ บริษัทนี้นี้นี้มาครบห้าครั้งแล้วนะคะถ้าคุณต้องการได้รับของรางวัลสมนาคุณกรุณาแอดไลน์อย่าเชียวนะอย่าเชียวนะ
อืม อืม อืม
งานล่าสุดที่ตำรวจเพิ่งออกแถลงไปนะคะ เขียนโปรแกรมเมอร์เขียนแค่เบราว์เซอร์
อืม
คือแค่รู้เบอร์บัญชีเนี่ยก็สามารถโอนเงินได้เลย
อืม อืม
ไม่ต้องผ่านแอปพลิเคชันซะด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้น
อืม หรือ หรือไอ้ที่สแกนใบหน้าที่อุตส่าห์ทำมาอย่างยากเย็นเนี่ยนะไอ้เจ้าตัวไอ้คนบริสุทธิ์เนี่ย
เออใช่
ทำกว่าจะทำบัญชีได้แต่ละเรื่องเนี่ยโคตรยุ่งยากเลยนะแต่มิจฉาชีพมันทะลุเลยไปละเนี่ยป๋าถึงบอกไงว่าไอ้ตามแก้เนี่ยมันไม่มีทางทัน
ใช่ เออ ก็ อืม ใช่ ยากมากยากมาก
นะ เออเพราะฉะนั้นอย่าอย่าไปอย่าประมาทแล้วกัน
คือ อ่าทุกคนนะตอนนี้ใครที่ใช้ เอ ที เอ็ม อ่ะจะรู้เลยใช่ไหมคะ
อืมอืม
จะจะฝากเงินจะโอนเงินออกโอ้โหคุณต้องคุณต้องบอกว่ายืนยันตัวตนต้องมี
อืมโอ้เรื่องเยอะเรื่องเยอะเรื่องเยอะ
คิว อาร์ ต้องมีพินอะไรสารพัดแต่ขอโทษนะคะ
เนี่ย อืม
เวลาโดนโดนแฮ็กนะ
อืม
สวบเดียวหมดเลยจ้ะ
ใช่
เออ
นะจริงๆฝากไปนะฝากฝากไปเผื่อเผื่อรายการที่มันมีผู้แบบ ผู้มีอำนาจนะในบ้านเมืองเขาฟังอยู่เนี่ยนะ
อืม
ต้องเข้าใจว่ากฎหมายเนี่ยนะยิ่งออกมาเยอะเท่าไหร่นะยิ่งทำให้คนดีเนี่ยอยู่ลำบาก
อืมใช่มิจฉาชีพก็ยิ่งอยู่ง่ายแล้วก็
นะ เพราะว่ามิจฉาชีพมันไม่สนใจกฎหมายอยู่แล้ว
ขนาด คืออ่ะถูกถูก
เออเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคิดแทนมันไม่ต้องไปคิดป้องกันมัน
เขาเขาเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นช่องทางที่อันนี้นะแต่จริงๆแล้วอยากให้ลงโทษอย่างเด็ดขาดและรวดเร็วเพราะว่าทุกทุกวันนี้เนี่ยคืออะไรนะว่าเวลาแจ้งความไปอ่ะ
ถูกถูก โอ้โหนั่นนะ
คือความผิดมันเยอะมากจนกระทั่งจนจนกระทั่งบอกว่า ตำรวจเองก็ตามไม่ไหว
ถูก
นะคะแล้วก็เวลาบทลงโทษอ่ะมัน
แต่
กรุบกริบแล้วต้องมีหลักฐานสารพัดเยอะแยะนะกระบวนการนี่โอ้โห
เออเนี่ยมันก็เลยทำให้คน มันเลยทำให้คนไม่ค่อยอยากไปไปไปเอาเรื่องเอาราวเออแล้วยุ่งอ่ะแล้วมันก็แบบ
ไปแจ้งความใช่ไหม เสียเวลาแล้วก็
ใช่
ไม่คุ้มค่าเสียหายประมาณนี้อืม
นะ ใช่แล้วลูกพี่ก็ลำบากตั้งด่านง่ายกว่านะครับ
เอ๊ะป๋านี่ยังไงนะบอกแล้วนะว่ายุคยุคเก้านะคะเป็นช่วงเวลาที่ถ้าคุณจะโดนหลอกลวงโดนฟรอดเนี่ยนะมันก็จะเป็นช่องทางนี้แหละออนไลน์เหตุผลเพราะอะไรเพราะว่า
เออ เออ
ยุคแปดหมดแล้วนะคะยุคแห่งความมั่งคั่งเนี่ยหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่อง กลับข้างกัน
เออ
กับความมั่งคั่งนะเพราะฉะนั้น
อืม
รับรองเลยว่ายังยังมีเรื่องให้ถูกหลอกอีกเยอะนะคะ
อ่านะ
เพราะในปีนี้เนี่ยท่านอาจารย์เตือนเลยนะว่าในยุคเก้าเนี่ย
แล้วก็
ระวังที่สุดคือระวังสถานที่ที่คนเยอะนะคะ
อืม
ระวังอุบัติเหตุอุบัติภัยที่เกี่ยวข้องหรือว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีไฟเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าไฟดูดไฟช็อตนะคะเปลวไฟจริงๆการระเบิดนะ
อืม อืม อืม
ไฟลุกไฟไหม้ อะไรต่างๆพวกนี้นะคะต้องต้องระวังมากๆเลยอืมคือเหนื่อยเหนื่อยหน่อยจ้ะอืม
อืม เนี่ย เนี่ยนะเขาก็มีมาเยอะแยะแหละแล้วก็รูปแบบหน้าเพจมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆข้อมูลข้อความมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยคือกันให้ตายก็กันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่พวกเรานะรู้ทันกันแล้วก็ช่วยกันระมัดระวัง
อืม ใช่ถูก เหมือนอะไรนะ
ที่สำคัญนะที่สำคัญที่ป๋าบอกนะ
อืมอะไรอะไร
ไอ้พวกเราเองนี่แหละ
ที่
ชอบไปสนับสนุนชอบไปกดไลค์ไปเรื่อยเนี่ย ต้องระวัง
คือ ดูดูให้ดีก่อนนะคะจริงๆแล้วเนี่ยคุณคุณสามารถนะสมมุติว่าอะไรที่ไม่ชอบมาพากลดูแล้วผิดปกติแน่นอน
อืม อืม
คุณ report เลย
เออ
คุณกด report ไปทาง Facebook บอกว่าอันนี้คือ
ใช่
fraud
อืม
บอกว่าอันนี้คือการหลอกลวงอันนี้แอบอ้างชื่อผู้อื่นนะคะเขาจะมีให้เลือกเลยนะ
อืม อืมอืม
Facebook เนี่ยเพจเนี่ยเขาจะมีให้เลือกเลยว่าที่คุณบล็อกเพราะอะไรที่คุณ report เพราะอะไรถ้าคุณบอกว่าคุณ report เพราะว่าแอบอ้างชื่อผู้อื่นเขาจะมีให้เลือกเลยว่าข้อหนึ่ง สอง สาม สี่
อืม
อ่าเนื้อหาเนื้อหาเนื้อหาขัดต่อกฎหมายไหม
อืมอืมอืม
นะคะแล้วก็เนื้อหาไม่เกี่ยวข้องกับเราหรือเปล่าเป็นการรบกวนหรือเปล่านะคะหรือว่าเป็นการแอบอ้างชื่อผู้อื่นทำให้ผู้อื่นเสียหายเนี่ยนะคะ
อืม ช่วยกัน นะช่วยกัน
report เยอะๆเดี๋ยวก็จะโดนบล็อกเองอืม
เออหรือหรือไม่ก็ส่งข้อมูลมาให้กับทางทีมงานก็ได้นะไม่ว่าสนิทกับตาโตหรือพี่นัทหรือว่าป๋าก็ได้ก็ก็ส่งข้อมูลมาพวกเราจะได้ช่วยกันดูนะสำคัญพวกเราอย่าไปร่วมด้วยแล้วกันเนี่ยแล้วก็อย่างที่ป๋า
อืม อย่ากดไลค์อย่ากดแชร์ไม่คอมเมนต์ก็ไม่ต้อง
เออเออ ใช่แล้วก็
อืม
พอเราเคยออกไปรายการครั้งหนึ่งตอนนั้นที่มีมีเรื่องเรื่องเพจอื่นใช่ไหมลูกศิษย์บางคนเขาก็ตกใจบอกเฮ้ยเขาไม่เคยสมัครแล้วมันมีชื่อไปได้ไงบางทีเนี่ยเขาส่งเป็นลิงก์มาแล้วคุณไปกดลิงก์เข้าไปดูเนี่ยมันก็จะกลายเป็นถูกใจโดยอัตโนมัติ
อื
เหมือนกับส่งส่งเจ้าจั่วหัวมาเรื่องน่าสนใจอย่างเงี้ยเป็นเรื่องฮวงจุ้ยอ่ะพอเรากดเข้าไปปุ๊บมันจะไปเด้งที่
ม อืม
message เราปุ๊บอย่างเงี้ยก็แสดงว่าเท่ากับเรากดไลค์ไปแล้ว แล้วฉะนั้นมันก็จะเพิ่มชื่อเราเข้าไปในไลฟ์ของเขา
อืม อ่าต้องไปถอนออกด้วยนะคะ
เออมันก็จะกลายเป็นเครดิต
unfollow
มันก็จะกลายเป็นเครดิตให้เขาแล้วเพื่อนเราอีกคนหนึ่งไม่รู้เข้ามาอ้าว
ใช่ อ้าวชอบอยู่นี่
ไอ เออปาลอนยังอยู่ในช่องนี้เลยแสดงว่าอันนี้จริงก็ก็กดเข้าไปอีกอย่างเนี้ย
เออ ใช่
วันนั้นเราเตือนไปเนี่ยมีมีพี่คนหนึ่งเขาเขาไปไล่ย้อนดูนะโอ้โหบอกว่า
เพียบเลยฮะ
เออกดไปตั้งหลายเพจเลย
<laughs>
โดยที่ตัวเองไม่รู้ตัว
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้น
ไป unfollow ซะ
เออเทคโนโลยีเนี่ยเป็นเรื่องดีงั้นการศึกษาการทำความเข้าใจนะอย่าคิดว่ามันไม่สำคัญก็ต้องต้องระมัดระวังด้วยแล้วก็ทำความเข้าใจให้ดีต้อง
บอกเลย อืม อืม แล้วอะไรที่ไม่ชอบมาพากลนะ
อืม
บล็อกเลยพูดจริงบล็อกเลย
ใช่ แล้วก็
คุณมีปุ่มบล็อกอยู่คุณบล็อกเลยข้อสำคัญที่สุด
อืม
ถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณถูกแฮ็ก
อืม
นะคะรู้ตัวว่ามีเพจปลอมชื่อคุณมาแล้วเนี่ย ให้คุณประกาศในหน้าเฟซหรือว่ารีบส่ง message ไปบอกเพื่อนว่าเพจโดนแฮ็กแล้วนะจ๊ะ
อืมอืม
ถ้ายืมเงินไม่ใช่ของฉันแล้วนะอืม
เออนั่นแหละนะถึงคนรู้จักกันเขาก็ไม่นั่นแหละนะอ่าเพราะฉะนั้นมิจฉาชีพยังไงก็มีนะเพราะฉะนั้นพวกเราช่วยกันเป็นหูเป็นตาช่วยกันดูแลหรืออย่างเอางี้อีกเรื่องนึงเพจอาจารย์เองก็ตามเนี่ยอย่าไปตั้งเพจเล็กเพจน้อย
อืม
เห็นมี
อ๋อหมายถึงลูกศิษย์อาจารย์ใช่ไหมอ่ะกลุ่มลูกศิษย์อาจารย์มา
ลูกศิษย์อาจารย์มาเอฟซี เอ่อคนข้างใครฮวงจุ้ยอะไรเงี้ยแล้วมันก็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 
อ๋อ
นัวกันอยู่ในนั้นน่ะ
อยากตั้งแชร์อะไรก็ไม่รู้
ใช่แล้วป๋าจะบอกว่าไอ้ในแก๊งพวกนี้นะมันก็มีหลอกลวงใช่
อืม ก็มีมิจฉาชีพอยู่อืม
วันก่อนนั่นก็ไปเคลียร์ให้ให้ให้คุณหมออาจารย์คนหนึ่งละ คนแก่ อยากได้รถวีลแชร์ที่ที่มันแบบรถไฟฟ้า
อ๋อบอกว่าอาจารย์จะให้อย่างเงี้ยเหรอ
เออเออ แม้บอกว่าเนี่ยให้โอนเงินมาเท่านี้แล้วก็จะส่งรถไปให้อะไรเนี่ยเนี่ยมันก็เหมือนกันนี่แหละ แล้วเขาก็บอกว่าป๋าก็ถามเขานะป๋าคุยเขานะแล้วพี่ส่งมาทำโอนทำไมทำไม เพราะ
ก็อยากได้วีลแชร์
เขาก็อยากได้วีลแชร์บอกมันเป็นไม่ได้เหรอก็รู้อยู่แต่ว่าก็
ว่าเวลา
ก็เสี่ยงเอาว่าอ้าว
หัว
คือบอกอ้าวแล้วพี่บอกว่าพี่
เอาแล้วมาโวยวายแล้วพอแล้วพอรู้ว่าแล้วมาโวยวายที่เรา
เออแล้วพี่จะเสี่ยงเอาแล้วพี่จะมาโวยวายทำไม ก็เผื่อจะได้คืน
ว้า
<laughs> เผื่อเผื่ออาจารย์จะเห็นใจได้คืนบอกเอ้า
เอ้า อย่างนี้ขออาจารย์ตรงๆไม่ดี
<laughs> เออโดนด่าไปเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วสวดส่งไปเรียบร้อยแล้ว
อะไรเนี่ย คือคือคือบางทีนะตอนไปมีเหตุเนี่ยไปงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกัน
เออ สมยอมไงสมยอมมาเขาไงแล้วพอเดือดร้อนแล้วก็จะมา
เออ แล้วก็พอมีเรื่องมาต้องมาฟ้อง
อืม
ป๋าโดนหลอกเนี่ยนะกลุ่มนี้เอ้าแล้วไปเข้ากับเขาทำไมเล่า
เออนั่นแหละนั่นแหละ ใช่นะเพราะฉะนั้นระมัดระวังกันให้ดีนะครับมีเพจหลักเพจจริงๆอยู่ก็ติดตามเอาแค่นั้นพอโอ้เพจเรานี่ก็ดูอย่างเดียวก็ตาแฉะแล้วนะไม่ต้องไปไปไปหาเพจอย่างอื่นหรอกนะครับนะถ้าจะดูเป็นเรื่องราวเป็นสตอรี่เนี่ยแบบติดกันเลยเนี่ยก็เข้าไปดูที่
นะ อืม อ่ะ
YouTube ช่องอาจารย์หม่าแฟนคลับนะครับอันนี้ก็ง่ายๆก็จะมีตอนให้ดูได้เลยไม่มีโฆษณาไม่มีอะไรพวกเราเปิดเป็นเป็นเป็นสาธารณะให้ทุกคนเป็นความรู้เป็นธรรมทานให้ทุกคน
เนี่ยเดี๋ยว เออป๋าป๋าเชื่อไหมว่าอีกต่อไปไม่นานนะ เอฟ บี Facebook เนี่ยมันจะต้องปิดเพราะว่า
อืม
เพราะว่าสุดละนะคะสุดแห่งมิจฉาชีพละนะคะอ่ะ
มันมีมันมีมาเรื่อยๆนั่นแหละนะอ่ะเพราะฉะนั้นทุกคนก็เตือนไว้นะครับช่วยกันสอดส่องเป็นหูเป็นตานะเพจฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าก็เหมือนบ้านพวกเรานะครับพวกเราก็ช่วยกันดูแลนะไม่ว่าจะเป็นเพจอะไรที่เกี่ยวข้องอาจารย์มีเพจฮวงจุ้ยอาจารย์หม่า
อืม ห้องเคล็ดอาจารย์มา
อ่าเพจ ห้องเคสอาจารย์หม่านะครับแล้วก็รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะครับวันเดอร์แลนด์ไทยแลนด์พวกนี้
ค่ะ อืม
ก็เป็นของเราเรารู้กันอยู่แล้วมีแค่นี้นะครับที่เหลือนอกเหนือจากนั้นเนี่ยถ้าเห็นผิดปกติก็แจ้งทีมงานแล้วกันเป็นหูเป็นตา
เพราะ
ช่วยกันดูแลบ้านของเรานะ
ใช่เพราะว่าอะไรก็ตามที่มีมาใหม่นะคะถ้าเป็นเพจใหม่เป็น YouTube ช่องใหม่ใดๆก็ตามเนี่ย
เราจะประชาสัมพันธ์
เราจะแจ้งในรายการอยู่แล้วนะคะ
นะครับอันนี้ก็ฝากไว้แล้วก็อย่าลืมนะครับ อยากให้ลูกศิษย์ทุกคนร่วมกันไปสวดมนต์ไปทำบุญไปฟังเทศน์ฟังธรรมนะปฏิบัติธรรมเพื่อส่งพลังให้ท่านอาจารย์ในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่
มกราคม
มกราคมนะครับลงทะเบียนได้ที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะ
ตอนเย็นนะคะ
อ่าว่าจะไปร่วมกิจกรรมค้างคืนไม่ค้างคืนยังไงนะตอนนี้ลงเทเอ้ยลงเทลงทานเนี่ยส่งมาหลายหลายลงแล้วนะก็มีทุกคนตั้งใจกันมากเลยนะพี่คนหนึ่งต้องไปอินเดีย
อืม อืม
แต่ว่าส่งหมูปิ้งมา
ส่งเงินมา เอาส่งหมูปิ้งมาค่ะขอบคุณมาก
เออ ให้ทีมมาปิ้งหมูปิ้งให้นะครับก็ขอโมทนาบุญด้วยนะครับยังรับอยู่นะครับแต่ว่าสำคัญที่สุดคืออยากจะเห็นทุกคนไปร่วมกันนะอ่ะวันนี้ป๋าก้อยลาไปก่อน
ค่ะ สวัสดีค่ะ